โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนท่านกันด้วยนะ ท่านผู้ชมสวัสดีสายสายและก็ชาวไข่หมานะครับผมวันนี้ช่องโอโดใหญ่เรามาอยู่ในหน้าเกมของ Sugar Rush พันหนึ่ง เป็นเกมที่ค่อนข้าง ดีสำหรับคนดูแต่ไม่ดีสำหรับตูเลยเออเออเออโอเคครับก่อนที่จะมารับชมวิดีโอนี้ท่านผู้ชมนะอย่าลืมครับเข้าไปกดไลค์กดติดตามช่องแอดโอโดใหญ่แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะ ขีดเส้นใต้คำว่ารับชมเพื่อความบันเทิงกันด้วยแอดโอเองไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดนะท่านผู้ชมนะเออเออมาวันนี้เป็นเกมที่ ฮิตในค่ายแพ็กมาติกเพนนะท่านผู้ชมนะ คนดูแตกโคตรดีแต่ตัวผมเองไม่เคยแตกเกมนี้เลยท่านผู้ชมนะโอเคมาดูอัตราการจ่ายคร่าวๆกับเกมนี้บ้างกันก่อนดีกว่านะท่านผู้ชมนะสัญลักษณ์ทั้งหมดมีประมาณนี้ตัวพันสุดเป็นตัวลูกอมก็เรียงประมาณนี้ท่านผู้ชมนะ คือตัวชูโรงของเกมนี้มันคือ เอ่อ ตัวคูณและรางวัลสูงสุดที่ สองหมื่นห้าพัน เท่าจากเดิมพันซึ่งวันนี้เราพกทุนมาอยู่ที่ประมาณ เอ่อ หกพัน และเราจะมาจัดเป็น feature super กันนะท่านผู้ชมนะไม่รู้ว่าจะจัดได้กี่ไม้อะเราเล่นที่ bet สองไปแล้วกันนะท่านผู้ชมนะมี หกพัน อ่ะเล่น bet ต่ำกันไปก่อนท่านผู้ชมต่ำก็บ้าแล้วท่านผู้ชมนะคือซื้อซื้อแบบซูเปอร์ก็คือเดิมพันห้าร้อยเท่าจากเดิมพันแล้วก็ตัวคูณจะการันตีมาคูณสองทางหน้าจอเราต้องลุ้นตัวไหลนะท่านผู้ชมให้มาดีๆนะท่านผู้ชมนะมา สวย คือต้องไหลในบริเวณซ้ำที่เดิมที่เดิมบ่อยๆท่านผู้ชมนะตัวคูณก็จะขยับขึ้นไปทีละ step แบบทวีคูณนะเออ นั่นแหละแบบทวีคูณนะท่านผู้ชมนะแต่เกมนี้สำหรับผมผมว่าค่อนข้างเกลือนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรครับมันมีคนเรียกร้องเกมนี้กันเข้ามาเยอะท่านผู้ชมนะไอโอเองก็ไม่ปฏิเสธคนดูก็จัดให้ก็รักคนดูกันอย่างนี้แหละ ใช่ไหมล่ะก็รักคนดูอ่ะคนดูรักผมหรือเปล่าอ่ะรักก็กดไลค์หน่อยนะท่านผู้ชมนะเออเออเออ เกมนี้แม่งเหมือนทรมานตัวเองยังไงไม่รู้ท่านผู้ชมแต่ถ้าหากมันแตกมันก็แตกหนักผมก็เชื่ออยู่ว่ามันแตกหนักท่านผู้ชมนะเอาตัวไหลงามๆเอาคูณหนักนะคูณหนักนะเอาเอาคูณหนักนะเอาเอาเอาคูณหนักนะ และ scatter ลงมาสองตัวเป็นเอ้ยเอาตัวคูณบริเวณตรงนี้คือน่ากลัวท่านผู้ชมนะ อืมเซนเซไปก่อนครับสามร้อยสามสิบเออ bet สองก็ ก็ big win ก็เท่าไหร่ก็ max win เท่าไหร่ปะ bet สองก็ห้าหมื่นอ่ะท่านผู้ชมนะก็เยอะนะก็เยอะนะก็ห้าหมื่นก็ถือว่าเยอะอยู่นะท่านผู้ชมนะอยากจะบอกให้โคตรเยอะโคตรหลายนะท่านผู้ชมนะ แล้วอย่าหมุนทิ้งก็พอเอาตรงๆอย่าหมุนทิ้งก็พอเสียดายของโอเคตัวคูณตอนนี้คูณสองร้อยห้าสิบหกแล้วท่านผู้ชมนะเป็นตัวคูณที่ค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงแต่จะไหลบริเวณตรงนี้หรือเปล่าขออะไรตรงนี้อุ้ยตัวแพงมับคูณสามสี่ร้อยเซนเซครับท่านผู้ชมนะมึงก็เซนเซต่อโอ้เกมนี้กำไรเออไม่ใช่มานี่กำไรนะท่านผู้ชมนะแต่ถ้าหากจะเป็นไปได้ขอกำไรหนักกว่านี้ได้หรือเปล่าเกมอือบริเวณตรงนี้มันโอ้โหโอเคมีคูณจีหนักขอมีแดงมีแดงมีแดงไม่ลงครับซุปเปอร์จังหวะนี้กำไรสองร้อยกว่ากว่าโอ้โห โอ้ดูดีขยับ bet ขึ้นไปนะใช่ไหมขยับ bet ขึ้นไปขยับ bet ขึ้นไป ชูก้าหนึ่งพันงั้นหรอเรียกร้องเข้ามาเยอะแยะมากมายเนาะเออใน stream ของผมผมเองก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นเกมนี้นะนะคุยนะท่านผู้ชมนะแต่ว่ามันมีคนได้ max win เยอะไงเขาคนดูบอกผมอ่ะ ผมได้ max win ครับโอผมได้ max win ครับโอ มึงได้ยังไงก่อนมึงเล่นยังไงก่อน <laughs> เอ็งเล่นยังไงก่อนน้องเอ็งเล่นได้ยังไงทำได้ยังไงก่อนผมยังสงสัยแล้วมันเล่นได้ยังไงมันมีโอกาสได้ max win ด้วยเหรอเกมเกมเนี้ย เออส่วนผมไม่เคยกำไรสักทีท่านผู้ชมนะ เมื่อกี้นี่ก็กำไรกำไรสองร้อยอย่าเรียกกำไรเลยท่านผู้ชมนะ กำไรสองร้อยเองอ่ะอย่าเรียกกำไรเลย อืม ป้ากำไรจริงๆมันก็ต้องแบบว่า สามสี่ห้าหกร้อยเป็นพันพันเท่าท่านผู้ชมนะเอาตรงๆค่าย พี พี เนี่ยมันทำได้นะท่านผู้ชมนะแต่ว่าวันนี้เราจะทำได้ไหมเฮ้ยเจ๊เฮ้ยเจ๊ทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า จุกกู้ต่อไปเกมไม่มีการไหลเลยไหลก็ต่อเมื่อมีสัญลักษณ์ตัวเดียวกันห้าตัวขึ้นไปนะท่านผู้ชมนะ สัญลักษณ์ตัวเดียวกันห้าตัวขึ้นไปถึงจะเป็นการไหลมับอืมสีแดงไอ้เป็นนักสู้ไอ้แดงไอ้แดงเป็นนักสู้ไอ้แดงเป็นนักสู้ไหมไอ้แดงเป็นนักสู้ไอ้แดงไม่ลง เหลือสองหมุนสุดท้ายก่อนจากลากันว่ายังไงไม้พันห้าของเราท่านผู้ชมนะ แล้วก็หมุนทิ้ง แล้วก็หมุนทิ้งโอ้โห มันน่าเสียดายมึงก็ขยับลงมาข้างล่างนี่ก็ได้มึงก็ขยับมาทางซ้ายนี่ก็น้อยโอ้ยมันมันยากมันเย็นขนาดนั้นวะท่านผู้ชม ไปกันต่อ ผมไม่รู้นะนะว่าเราต้องซื้อสักกี่ไม้ท่านผู้ชมนะคนดูอาจจะมีทริคแบบว่าซื้อ bet ต่ำไปเอ้ยใช่ซื้อแบบธรรมดาแล้วก็ค่อยซื้อแบบแพง แต่ความจริงมันไม่เกี่ยวหรอกท่านผู้ชมนะว่าเกมมันจะแตกยังไงยังไงมันก็แตก เนาะ <laughs> เกมมันจะแตกยังไงมันก็แตก บทสรุปมันก็คือแตกง่ายๆนั่นแหละท่านผู้ชมนะไม่มีอะไรมากมายหรอก อ่ายังไงเกม ยังไงเกม ยังไงเกมอือ สวย สวยแล้วยังไงต่อ สวยโอ้โห อืมได้อยู่ขอเป็นตัวหัวใจสีส้มไม่มาตัวที่ขอมักจะไม่มี เออสิ่งอะไรที่ไอโอขอไปไม่เคยจะได้สักทีท่านผู้ชมน่าเสียดายจริงๆอย่างเช่นขอให้เขากลับคืนมาก็ก็ไม่กลับคืนมา อะไรวะเนี่ยคนดูโอ้โหไอห่าเอ้ย ยังไงเกมอือ อือหือขี้เกียมขี้โกขี้ขี้ร้ายขี้เหร่นะ สองร้อยโอ้โหเดี๋ยวจะเชื่อท่านผู้ชมมันนี้ได้สักสองร้อยอ่ะซ้ำปะครับ bet ห้าไอ bet สี่สองราคาสองพันราคาสองพันผมไม่รู้นะเราซ้ำไปกี่ไม้แล้วท่านผู้ชมนะมีกำไรไม้เดียวกำไรมาสองร้อยโคตรน่าพึงพอใจ เออโคตรน่าตลกโคตรน่าขำกันเลยและเกมนี้หมุนแรกหมุนทิ้งหมุนสองก็ตามไปยังก่อนยังก่อนเกมบอกยังก่อนจะจ่ายให้ดู ผมอยากเห็นมันจ่ายแบบตุ้ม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 อ่ะคุณดูเกมเนี้ย ไม่รู้จะมีดวงหรือเปล่านะครับช่วงเวลาที่ที่ผมเองเล่นตอนนี้ก็ประมาณตอนเที่ยงเป๊ะเลยเที่ยงเป๊ะๆเลย เป๊ะเลยเป๊ะเป๊ะเลย อืมเป๊ะๆเลย แต่แหลกอย่างเงี้ยนะเกมนะเองแหลกอย่างเงี้ยนะ อย่าแหลกกันมากได้ไหมเกมแหลกกันมากไม่ดีนะเกมนะเป็นมิตรที่ดีต่อกันได้ไหม อยากให้เป็นมิตรที่ดีต่อกันนะท่านผู้ชมนะไอโอเองก็งงยังงงเพิ่งตื่นขี้ตาไม่แคะฟันไม่แปรงใส่หน้าคอมแล้วก็เล่นเลยครับเติมเล่นเลยคือแม่งรักเกมจริงๆรักคนดูจริงๆตื่นมาทำคลิปให้คนดูด้วยดูเลยก็แค่นั้นสำหรับใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกด้านล่างนะครับท่านผู้ชมนะโอเคเต็มจอและไหลนะนะเกมนะและโอ้ยตัวหมีสีแดงตรงนี้มันดูดิ มันไม่ต่อกันให้เราเลยอ่ะท่านผู้ชมนะน่าเสียดายจัดๆตรงเนี้ยโอเคหมีแดงต่อให้แล้วขอบคุณนะครับสีฟ้า เซนเซหกร้อยสี่สิบ แต่ แต่ แต่อะไรหรอแต่ยังไม่กำไรเลยนะแต่ยังไม่กำไรเลย แต่ยังไม่กำไรเลยเมกาไปก่อนนะท่านผู้ชมจังหวะนี้นะ โอเคตัวแพงเข้าวงบริเวณคูณหนักแล้วก็ไหลต่อหมีแดงหมีแดงไหลต่อแล้วหมุนสุดท้ายก่อนจากลาขอเป็นตัวแมสกว่าจี ไม้นี้เรากำไรสองร้อยสามสิบคุ้ม <laughs> ผมก็บ้าแล้วท่านผู้ชมนะมาไปกันต่อไปกันต่ออย่าเพิ่งหยุดยั้งแค่นี้มันต้องมีสักไม้ที่มันได้ได้กำไรนะท่านผู้ชมนะเชื่ออย่างนั้นเชื่ออย่างนั้น แต่แค่ยากแค่นั้นเกมเนี่ย โอกาสแตกยาก แต่แตกแล้วแตกหนักพี่ก็เชื่ออย่างนั้น ผมเองก็เชื่ออย่างนั้นโอเค ได้ต่อได้ต่อได้ต่ออยู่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 สวย หมีม่วงหมีม่วงไม่มา เราตรงๆนะผู้ชมนะมันจะไหลดีไม่ไหลดีไม่ผมผมไม่สนนะแค่สนแต่ว่าแต่ว่าทุกๆหมุนอ่ะมันจะไหล ซ้ำที่เดิมอ่ะเพราะว่าไหลซ้ำที่เดิมข้อดีของการไหลซ้ำที่เดิมก็คือตัวคูณมันจะแบบทวีคูณน่ากลัวขึ้นอ่ะ ถึงแม้จะเป็นตัวถึงแม้แต่จะเป็นตัวที่ถูก มันก็แพงได้ โอเคไหลบริเวณซ้ำๆที่เดิมซ้ำๆที่เดิม ซ้ำๆที่เดิม ถึงแม้แต่จะเป็นตัวถูกมันก็แพงได้ถ้าหากมึงไหลทิ้งไอ้ <laughs> ไม่ใช่ไหลไหลซ้ำที่เดิมนะ เออคูณร้อยคูณสองร้อยคูณพันมันก็เจอมาแล้วท่านผู้ชมนะ และอืมแม่งไม่รวยเลยเกม เอ้ย สวย สวย เซนเซ ค่อนข้างเกลือท่านผู้ชมมันค่อนข้างเกลือนะ โอ้โหและเกลือจริงนะท่านผู้ชมนะและขยับ bet เลย สามพันเป็น bet หกโอ้โหแล้วเรียกว่า all in นะท่านผู้ชมนะเติมมาหกพันท่านผู้ชมนะไม้นี้ไม่แตกก็ไม่รู้จะไม้ไหนแตกแล้วท่านผู้ชมใช่ไหมล่ะ ไม้นี้ไม่แตกก็ไม่รู้จะไม้ไหนแตกแล้วแหละเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น ต้องมาโอเค แล้วไม้หนักซะด้วยท่านผู้ชมนะ สีเขียวไหลไปก่อนสวยสองสีเขียวลงอีกหน่อยเกมสีเขียวสวยไหลบริเวณตรงนี้แหละขอสีม่วงลงสองตัวตรงนี้ เป็นสีแดง อืมเองก็ไม่ไหลมัน สมศักดิ์ศรีหน่อยนะเกมเนาะ โอเค ได้ตัวนี้ต่อได้ตัวหัวใจต่อหัวใจเป็นของใครไม่รู้แต่เอาสีเขียวมาไหมเกมเขียวเหนียวซับเขียวเหนียวซับเขียวไม่มาไอแดงมาก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงต่อเกมอย่าเพิ่งจบ ทันทีท่านผู้ชมนะทันทีทันควันที่บอกว่าอย่าเพิ่งจบนี่มันจะจบทันที เออ มันจะจบทันที ไหลบริเวณข้างบน อืมได้อยู่ ขอไอ้ยาวๆมาสวยยาวๆมาสวย ยาวๆคืออะไรครับเออยาวๆมันกับไข่ของพี่แหละเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะขอหมีม่วงสองตัวตรงนี้อืมเป็นตัวยาว หมีม่วงไม่ลงนะ โอ้โหมันน่าได้น่าโดนนะดอกเมื่อกี้เนี่ย โอ้โหอย่าหมุนทิ้งมันเสียดายของบอกแล้วว่าการที่หมุนทิ้งมันเสียดายมากๆโอ้ scatter ก็ไม่ลงถ้าเกมนี้ scatter ลงผมว่ามันมีโอกาสค่อนข้างที่จะกำไรได้นะท่านผู้ชมนะ scatter หนึ่งตัว ไม่เข้านานแล้ว scatter เนี่ยไม่เข้านานแล้วเกม scatter มีส้มสองตัวเออเออ หมีม่วงสองตัว โอ้โหอุ้ย เอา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  scatter เอาเอาเอาอาจจะมีกำไรเอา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  เอาเอาเจอกันแน่เอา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 อุ้ยเอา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 ขอกำไรหนักๆขอกำไรหนักๆเอาขอกำไรหนักๆสวยคุณหนักๆขอตัว ยาวๆสวยเอาเอาเอาคุณหนักเอาเอาเอาเจอกันแน่เอาเจอกันแน่เอาเจอกันแน่เซนเซเอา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 เฮ้ยเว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 ้ยมาตัวมาโอ้โห scatter สองตัวอือหืออือหืออือหือมันจะหมุนทิ้งเกมเกมตัวคุณน่ากลัวแล้วเกมเกมตัวคุณน่าโอ้ยสวยคุณสวยคุณสวยคุณสวยแล้วแล้วยังไงเกมเซนเซอีกดอกครับห้าร้อยโอ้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 ยด้านตรงนี้คือคูณห้าร้อยกว่าๆแล้ว scatter ก็ไม่ลงมาท่านผู้ชมนะมันมาหลอกล่อเราสองตัวแล้วตัวสีเขียวไหลต่อไม่เกมสีเขียวเหนียวซับไหลต่อไม่เกมแล้วก็โอเคได้ตัวนั้นต่อโอเคสีเขียวต่อเอาได้เขียวเขียวไม่ต่ออือหือมันน่าได้กว่านี้แค่นี้ยังขี้เกียจอยู่เกมยังไม่เรียกว่าพอพึงพอใจสนอยโอตัวคูณห้าร้อยมึงช่วยไหลตรงนี้หน่อยเกมบริเวณตรงนี้สามหมุนตรงนี้อย่าหมุนทิ้งดิน้องเออมีส้มมาไอ้มีเขียวมามีอะไรก็ไม่รู้ต้องจำเลยเอ้ยคุณพันคุณพันลงมาคุณพันลงมาแล้วเอายังไงต่อเกมและมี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 โอ้โหเซนเซสองพันห้าร้อยขอหมื่นหนึ่งไปเกมบอกดอกสุดท้ายและยังไงยังไงตรงนี้อุ้ยแผนเอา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 อู้มีม่วงเต็มจอสองพันห้าบับสี่พันกับสามพันลั่นลั่นต่อแล้วก็เซนเซโอเคกำไรเกมนี้โคตรลั่นเฮ้ยคูณพันหนักๆโอ้โหหมุนสุดท้ายคูณพันโคตรลั่นนะผู้ชมนะโอเคกำไร เก้าพันเฮ้ยกำไรหมื่นหนึ่งอ่ะตีไปหมื่นหนึ่งอ่ะท่านผู้ชมนะโอเคพอโอเค นี่คือครั้งแรกที่แบบว่าแตกซื่นชมซื่นชมซื้อสามพันได้มาหมื่นห้าคุ้ม ถ้าหาก scatter ไม่เข้าเนี่ยผมว่าค่อนข้างเกลือนะท่านผู้ชมนะเออสำหรับคลิปนี้ก็ แอคน่ารักกัน เออไม่ได้แอคที่เกมแตกหรอกท่านผู้ชมเอ้ยไม่ได้แอคที่แบบว่ากำไรหรอกแอคที่เกมแตกเกมนี้แตกค่อนข้างยากคนดูก็รู้แล้วใช่ไหมว่าซื้อกี่ไม้ติดต่อกันกว่าจะแตกให้เราท่านผู้ชมนะซึ่ง รบกวนอย่าทำตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับอยากให้เล่นเกมอะไรคอมเมนต์บอกด้านล่างสำหรับใครที่อยากจะดูอยากจะดู stream สดของ แอดโอ โดใหญ่นะครับเจอกันได้ที่หนึ่งทุ่มเวลาเดิมนะครับที่ช่อง แอดโอ โดใหญ่สำหรับวันนี้ไม่ว่ามาจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนนะครับศูนย์สลายบ๊ายบายกรู